อ่ะข้อสิบเก้า กำหนดให้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ G และ H เป็นฟังก์ชันโดยที่ เอฟ หนึ่ง x เท่ากับ x บวกหนึ่ง เอฟ สอง x เท่ากับ x ลบหนึ่ง เอฟ สาม x เท่ากับ x กำลังสองบวกสี่ เอฟ สี่ x เท่ากับ x กำลังสองลบสี่ เอฟ หนึ่ง โอ จี x บวก เอฟ สอง โอ เอช x เท่ากับสอง และ เอฟ สาม โอ จี x ลบ เอฟ สี่ โอ เอช x เท่ากับ สี่ x ค่าของ จี โอ เอช หนึ่ง บวก เอช โอ จี สอง เท่ากับข้อใด อันนี้ก็เป็นโจทย์เรื่องฟังก์ชันล้วนๆ ก็มีฟังก์ชันนี้เรียกว่าการอะไร composite ของฟังก์ชัน ใช่ไหมอ่ะ ก็มาเริ่มดูกันเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเราจะทำได้ เราจะหาสิ่งที่โจทย์ต้องการได้ เราก็ต้องหาฟังก์ชัน g กับฟังก์ชัน h ออกมาให้ได้ก่อนใช่ไหมอ่ะ เราจะมาเริ่มหากันเลย มาดูที่อันแรกก่อน ก็คือ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาว่า เอฟ หนึ่ง โอ จี x บวก เอฟ สอง โอ เอช x เท่ากับสอง นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ อ่ะ มันก็คือ เอฟ หนึ่ง จี x บวก เอฟ สอง เอช x เท่ากับสองถูกต้องไหม แล้ว เอฟ หนึ่ง คืออะไร เอฟ หนึ่ง คือ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น gx บวกหนึ่งนั่นแหละ แล้วต่อไป เอฟ สอง คืออะไร เอฟ สอง คือ x ลบหนึ่ง ก็กลายเป็น hx ลบหนึ่ง เท่ากับสอง ได้อะไรออกมา เราก็ได้ว่า gx บวก hx เท่ากับสอง อ่ะ เราก็ให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งต่อไปเขาให้เรามีอีกสมการหนึ่งใช่ไหม คือสมการอันนี้ อ่ะ เราก็ทำสาม โอ จี x ลบ สี่ โอ เอช x เท่ากับสี่ x มันก็จะได้กลายเป็น f สาม gx ลบ f สี่ hx เท่ากับ สี่ x แล้ว f สามเท่ากับเท่าไหร่ f สามคือ x กำลังสองบวกสี่ f สามคือ x กำลังสองบวกสี่ก็ได้กลายเป็น gx กำลังสองบวกสี่แล้วก็ลบกับ f สี่คือ hx กำลังสองลบสี่เท่ากับ สี่ x อ่ะ พอได้แบบนี้เราก็แยกวงเล็บออกมา มันก็จะได้ กลายเป็น gx กำลังสองบวกสี่ลบ hx กำลังสองบวกสี่เท่ากับ สี่ x เราจึงได้สมการอีกสมการหนึ่งแล้วก็คือ gx กำลังสองลบ hx กำลังสองบวกแปดเท่ากับ สี่ x อ่ะ เราก็ย้ายข้างมัน เราก็ย้ายกลายเป็น gx กำลังสองลบ hx กำลังสองก็กลายเป็นเท่ากับ สี่ x ลบแปดก็เป็นสมการที่สอง เสร็จแล้วทำอะไร เราก็จับสมการที่สองหารสมการที่หนึ่งดู อ่ะ เอาสมการที่สองหารสมการที่หนึ่ง เราก็ได้กลายเป็น gx กำลังสองลบ hx กำลังสองหาร gx บวก hx ก็ได้กลายเป็น สี่ x ลบแปดหารสองจำได้ไหมว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองคืออะไร มันก็กลายเป็น หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังใช่ไหม เราตัดไป เราก็ได้ออกมาว่า gx ลบ hx เท่ากับ สอง x ลบสี่ ให้เป็นสมการที่สาม เมื่อเราเอาสมการที่หนึ่ง มาบวกกับสมการที่สาม ค่า h ก็หายไปใช่ไหม เราก็จะได้กลายเป็น สมการที่หนึ่งบวกสาม ก็ได้กลายเป็น สอง gx เท่ากับ สอง x ลบสี่ บวกสอง เพราะนั้นก็ได้ gx เท่ากับ x ลบ หนึ่ง ได้แล้วต่อไปเราก็มาหา hx หา hx โดยการแทนนี่เข้าไปในนี้ เราก็จะรู้ว่า hx เท่ากับเท่าไหร่ x ลบหนึ่ง x ลบสอง x ก็กลายเป็นลบ x แล้วก็ แล้วกลายเป็นบวกสาม เราได้ gx กับ hx แล้วหาสิ่งที่โจทย์ต้องการได้หรือยัง โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ นี่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ แล้วเราก็รู้แล้วว่า อ่ะ เราก็แทนเข้าไป h หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ก็กลายเป็น h หนึ่งเท่ากับ สอง แล้ว g สองเท่ากับเท่าไหร่ g สองก็เท่ากับหนึ่ง อ่า สุดท้ายก็มาหา g สอง g สองเท่ากับหนึ่ง h หนึ่งเท่ากับ ลบสองอ๋อ h หนึ่งเท่ากับสอง ท้ายก็ได้คำตอบมาว่ามันเท่ากับสาม เป็นคำตอบ ตอบช้อยไหน ตอบช้อย C อ่ะ ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ไม่ค่อยยากเนาะ ก็คือ เราก็แค่แทนไปเรื่อยๆ แล้วก็นำสิ่งที่โจทย์ให้เรามาเนี่ยมาคิด แล้วก็นำพวกฟังก์ชันที่โจทย์ให้ก็มาแก้ไปเรื่อยๆ แทนค่าไปเรื่อยๆ แบบนี้ สุดท้ายเราก็ เอามันมาเนี่ย พอเราได้สองสมการก็เอาสองสมการมาหารกันเพื่อให้มันอยู่ในรูปแบบที่แบบ ดูง่ายขึ้น แล้วก็สามารถเอาไปทำกับสมการอื่นต่อได้ ไม่มีอะไรก็แค่แทนกันไปแทนกันมาแค่นั้นแหละสำหรับข้อนี้พี่ก็ขอผ่านเนาะ